มันแข็งขนาดนี้วะ ที่ให้ติดไม่อยากจะติด เราอัดหนาขนาดนี้เลยนะ เราเชื่อมยังไม่เป็นเท่าไหร่ครับผม ก็ อยู่ในช่วง ฝึกหัดนะครับผม ก็ กลัวไม่อยู่ก็ อัดเยอะไปหน่อยนะครับ ดูแล้วก็แน่นดีอยู่ ดูแล้วก็แน่นอยู่นะ น่าจะซึม ทีนี้เราก็จะเอาน้ำใส่ครับผม น้ำใส่แล้วก็ ทิ้งไว้ว่ามันจะซึมไหม จะใส่ตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้
น้ำยังไม่แห้งเลย เดี๋ยวก็ตกแล้ว